สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับผม อ่านะครับผมที่ออกไปเมื่อกี้นะครับผมก็เป็นรถทัวร์ของบริษัทสมบัติทัวร์นะครับผมสายสามหนึ่งสุรินทร์กรุงเทพนะครับผม ออกสองทุ่มครึ่งนะครับผม ออกสองทุ่มครึ่ง อ่าสองทุ่มครึ่งนะครับสมบัติทัวร์ก็มีสองเที่ยวนะครับรอบกลางคืนก็จะมีสองทุ่มครึ่งกับสามทุ่มสี่สิบห้านะครับผมใครที่จะ เดินทางกับสมบัติทัวร์นะครับผมก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมสมบัติทัวร์ นี่รถ ทัวร์สายสองเจ็ดสี่นะครับรถร่วมสายสองเจ็ดสี่สุรินทร์ราชสีมานะครับผมเป็นรถปรับอากาศชั้นสองนะครับผมใครที่จะเดินทางไปโคราชนะครับผมก็สามารถสอบถามได้นะครับก็มีตั้งแต่หกโมงเช้าเจ็ดโมงแปดโมงครึ่งสิบโมงเที่ยงนะครับผมบ่ายสองนะครับผมแล้วก็ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับผมใครที่จะเดินทางไปโคราชนะครับก็ผ่านอำเภอปราสาทประโคนชัยนางรองหนองกี่นะครับผม โชคชัยนะครับผม แล้วก็โคราชนะครับผมอันนี้ก็ใช้เวลาในการวิ่งประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับก็ขึ้นอยู่กับการจราจรบนท้องถนนนะครับผม รถร่วมสายสองเจ็ดสี่นะครับผมก็ ช่วงเทศกาลที่ผ่านมานะครับผมก็ สามารถไปต่อรถได้ที่โคราชได้เลยนะครับผมนะก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับของของคนที่จะเดินทางนะครับช่วงเทศกาลต่างๆนะครับในส่วนนี้นะครับผมโคราชนะครับผม สายสองเจ็ดสี่นะครับ นี้บริษัทขนส่งจำกัดนะครับด่วนบขสนะครับผมก็ เที่ยวนี้นะครับผมออกสามทุ่มนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับผม ใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมก็สามารถ สอบถามซื้อตั๋วได้นะครับในวงเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมในวงเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อ่านะครับผม ไปแล้วนะครับบริษัทขนส่งจำกัดด่วนบขสนะครับผม ก็ผ่านอำเภอปราสาทเหมือนกันนะครับปราสาทประโคนชัยนะครับผมนางรองนะครับผม แล้วก็จอดพักรับประทานอาหารที่สีคิ้วนะครับผมเส้นนี้นะครับผม สวัสดีสุรินทร์นะครับผมสายเก้าสี่สองนะครับผม อ่า อันนี้นะครับศรีสะเกษกรุงเทพนะครับผมสายเก้าสี่สอง ใครที่จะ ไปกรุงเทพกับสวัสดีสุรินทร์นะครับก็ออก เที่ยวนี้นะครับ ออกสองทุ่มสี่สิบห้านะครับผม เป็นรถมาตรฐานมสี่กไข่วิเศษนะครับ วิ่งทุกวันนะครับผมที่บขส.สุรินทร์นะครับ บรรยากาศที่บขส.สุรินทร์ นะครับบรรยากาศนะครับผม ค่ำคืนที่บขส.สุรินทร์ ช่วงนี้ก็ยังเดินทางกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมที่บขส.สุรินทร์นะครับผม บรรยากาศที่บขส.สุรินทร์ ยามค่ำคืนนะครับก็มีหลายบริษัทนะครับตอนกลางคืนนะครับผมก็มีสวัสดีสุรินทร์นะครับผมบริษัทขนส่งจำกัดนครชัยแอร์สมบัติทัวร์นะครับผม อ่าแล้วก็ใครจะไปหัวหินนะครับก็ มีบริษัท ชินเกียรติโคราชนะครับหรือรถเหลืองรุ่งเรืองทัวร์นะครับมุกดาหารหัวหินแล้วก็ใครจะไประยองนะครับผมก็ไปรถเหลืองได้นะครับผม มุกดาหารระยองนะครับผมสายแปดหนึ่งห้า นะครับผม นะ บรรยากาศที่บขส.สุรินทร์ สองจุดสี่นะครับผม อ่าอันนี้ก็น่าจะมาถึงนะครับผมแล้วมีรถของบริษัทวาปีเดินรถนะครับผมสายขอนแก่นนะครับสุรินทร์ขอนแก่นนะครับก็ ผ่านจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมขอนแก่นบุรีรัมย์มหาสารคามนะครับผม ไปทางขอนแก่นนะครับผมแล้วก็มีรถไปร้อยเอ็ดนะครับผมร้อยเอ็ดก็ วิ่งทุกวันเหมือนกันนะครับผมสุรินทร์ร้อยเอ็ดสายห้าห้าศูนย์นะครับก็จะผ่าน อำเภอจอมพระท่าตูมนะครับผมเมืองสวงสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับผมใครที่จะไปร้อยเอ็ดนะครับผมก็ สอบถามได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ นะครับบรรยากาศเดี๋ยวแอดจะพาเดินชมบรรยากาศนะครับผม อ่านะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศค่ำคืนที่บขสสุรินทร์นะครับผมใครที่เข้ามานะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับช่อง Station โสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ
โลดส่วนใหญ่